JazzGD นะเมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้จะ remap แค่บางคันตอนนี้ remap ได้หลายคันแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัตราเร่งรถเดิมๆแบบนี้นะผมอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้างความต่างเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สภาพก่อน remap เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่เราให้ดูกันก่อนเลยคือคันเร่งเราดูที่รอบนะผมรอบมันขึ้นช้านะครับ ขึ้นช้าลงช้านะครับดูความเร็วกัน อันนี้เหยียบสุดเลยนะครับผม ถือว่าอืดมากนะครับ เนี่ยเหยียบสุดเท้าละ80 90ขึ้นช้ามาก โอเคครับเราให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งหลังจูนนะผมมันอืดมากผมก็ยังไม่รู้ว่า หลังจูนมันแล้วมันจะต่างจากเดิมมากแค่ไหนนะครับคันนี้อาจจะอืดมาจากตัวรถหลายๆอย่างด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังจูนกัน ดูคันเร่งกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เหยียบเยอะนะครับถ้าเหยียบเยอะจะลึกอย่างนี้เลยเรามาดูอัตราเร่งกันนะว่าอัตราเร่งจะดีมากแค่ไหนนะครับของเดิมเนี่ย101วิ่งอืดนะครับผม วิ่งเกียร์ดีปกตินะไม่ลากรอบนะผม เห็นว่าของเดิมเนี่ยกว่าจะ60ก็ใช้เวลานานเนี่ย80ยิ่งนานนะครับแต่ตอนนี้แป๊บเดียว100ละอันนี้ต่างจากเดิมเยอะนะครับผมดูดีๆนะครับอันนี้ต่างจากเดิมชัดเจน ของเดิมคือขยี้ยังไงมันก็มาแค่100นะครับแต่ตอนนี้เข้าไป120แล้ว แล้วก็ยังขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าความต่างเยอะแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นแบบเมนนวลกันดูบ้างนะว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงบ้าง ความเร็วขึ้นต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ